Arora hunting trip.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตามูลไม่ใช่มูลมัดแม่ขอโทษไปเที่ยวเยอะเลือน อันนี้ก็จะเป็นจัตุรัสแดงนะคะจัตุรัสแดงอ่ะเลื่อนให้หน่อยค่ะคุณสวย
วาย น่าไปมาก
หน้าตาจัตุรัสแดงนะคะยามค่ำคืนสวยมาก
โรแมนติกมาก
ยิ่งกินมายิ่งสวยนะแม่นะอ่ะไปค่ะเลื่อนเลยค่ะเลื่อนเลย
เลิศอ่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นโรงแรมที่เราไปเที่ยวจัตุรัสแดงชื่อเมโทรโปมอสโก
ห้าดาว
ขอกระซิบ5 ดาวนะคะ ขอกระซิบคืนละ 15,000
วาย
คืนละ15,000จ่ายให้แล้วนี่ที่จอดรถแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยดูเด้อ ประเทศไทยไม่มีอย่างนี้นะจ๊ะจะมาจอดเบียดกันเดี๋ยวก็ต่อยกันอีกคนไทยใจร้อนอ่ะต่อเลยค่ะแม่เลื่อนเลย
วายห้อง
อันนี้จะเป็นห้องนอนของเขา มีไหมเอ่ยเฟอร์นิเจอร์ที่นี่มีให้แล้วนะคะ ไม่ต้องพกไปเนาะอันนี้มีแล้วอ่ะพี่คะเลื่อนให้หน่อยค่ะ
อุ
ที่นั่ง
้ ย
อันนี้เล่นได้ไหมเล่นได้แต่ไม่มีเสียงนะ เพราะว่าเขาแบบว่าห้องมันติดกันเนาะต้องเกรงใจข้างห้องนิดนึงนะคะเอออ่ะเลื่อนเลยค่ะ
ใช่ ไม่เก็บเสียง
ห้องน้ำแม่อาบน้ำเสร็จปุ๊บนี่คือมีชุดให้เลยแบบใส่
อืม
เลิศเลิศถ่ายรูปได้นะคะ
โอนิ่มนี่สุด
อันนี้ขอแนะนำเป็นโถงอาหารคุณนะไปตักอาหารเสร็จปุ๊บมานั่งกินได้เลย
ๆอิ่มอิ่มบุฟเฟ่ต์ไหมคะเนี่ย
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่อยู่แล้วเพราะว่ารู้ว่าคนไทยกินเยอะชอบอ่ะเรื่องนี้ให้นิดนึงอันนี้เป็นอาหารนิดๆหน่อยๆที่เอามาให้ดูนะคะแต่ว่ามัน
ใช่ วาย อันนี้คือเนื้อขึ้นชื่อเลยนะ
ใช่ใช่เนื้อขึ้นชื่อนะแม่โอ้โหไม่ให้กินกะโหลกกะลานะคะ
ชื่อว่าแชลิกค่ะแชลิก
ไม่ใช่เนื้อมนุษย์ค่ะอันนี้เป็นรัสเซียไม่เป็นถูกเผากินคนเหมือนแอฟริกา
วาย
โอเคค่ะอ่ะเลื่อนให้นิดนึงค่ะ
ได้ไงวะ
อันนี้ก็หยิบมานิดนึง
ชีตอดนะคะชีตอด
ใช่ค่ะหยิบมานิดนึงคือทางบ้านเขาอันนี้ภาพแตกขออภัยด้วยเพราะว่า เอาพี่คะใจเย็นค่ะโอเค อันนี้จะเป็นอาหารทะเลนะแม่นะอาหารทะเลหยิบยกมาให้นิดหน่อยอาจจะแบบว่า
นานาชาติมาก
ยั่วยั่วอ่ะเลื่อนให้หน่อยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโรงละครบอลชอย ซึ่งมันอยู่ใกล้ของที่พักของเราเราจะพาลูกค้าไปดูโรงละครค่ะแม่โรงละครไม่ใช่กะโหลกกะลาแน่นอนอันไหนเปิดให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าโรงละครตอนเช้าเนาะอ่ะไปอีกค่ะ
เออ
อันนี้จะเป็นข้างในโรงละครนะคะ
วาย
ซึ่งมันใหญ่แล้วมันกว้างมาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
อาจจะภาพแตกนิดนึงเพราะว่าแบบน้องด้วยเน็ตด้วยเนาะนี่อย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคค่ะไหนเรื่องนะคะ อันนี้ค่ะ
ว้าย
อันนี้วันที่สองนะคะ เดี๋ยวให้พี่จอยนะคะนำเสนอพาทัวร์แล้วกันค่ะ
ค่ะวันที่2นะคะ เราก็จะเข้าเช็คอินที่โรงแรม c a r i b i c a Hotel by Eco Home นะคะ ในตอนช่วงเช้านะคะ
เลิศอ่ะ
เราจะพาไปดูชายหาดไข่มังกรค่ะพี่ทีมพาเลื่อนค่ะ
พี่ทีมพาไปดู อันนี้เป็นห้องพักเป็นให้ดูวิวเนาะเออ
โอ้ยหน้า เจอแสงเหนือเลยเหรอคะ
อันนี้แสงเหนือไม่ได้เจอกันง่ายๆนะคะ คุณนาแต่ว่าอันนี้ภาพทางห้องพักเขาอะถ่ายเราเจอแต่ว่าเราจะพาไปหาอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องพัก
อ๋อ อุ้ ย
คุณลูกค้าก็จะมีฟรี Wi-Fi นะคะฟรีโรงจอดรถสามารถนำสุนัขเข้าได้นะคะ ขอแค่ดูแลเรื่องน้องขับถ่ายนิดนึงเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นอาหารเขาจะกินแบบสไตล์แบบนี้ แต่ถ้าทุกคนไม่กินเรามีถุงอาหารให้อีกตักแบบเองแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าจัดจานแยกโดยเฉพาะนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในส่วนโปรของเราเนาะโอเค อันนี้จะเป็นที่ไหนคะพี่จอย
ชายหาดไข่มังกรนะคะ
อุ้ยน่าไปมากน่าไปมาก
สวยมากนะคะนี่ค่ะเรื่องนี้หน่อยค่ะพี่ขา
อ่ะ
อันเน็ตช้าไม่เป็นไร รอได้เพราะเราคนไทย นี่เราจะให้ดูภาพคร่าวๆนะคะ
นี่นะคะ signature ของเราค่ะ
นี่ signature
ล่าแสงเหนือนะคะตอนกลางคืน เราสามารถไปเป็นครอบครัวหรือไปเป็นแฟนสามารถไปขอการแต่งงานได้ตรงนี้เลยนะคะ
ได้ไม่เท่าไหร่นะคะกลัวแบบเอ้าแต่งกันสองคนไม่มี moment อวดพ่ออวดแม่อีกรู้ไหมเนี่ยพ่อแม่หนีกันมาอะไรอย่างนี้ เราถ่ายรูปให้นะคะ คุณพี่ขาถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ
มีคิดเพิ่มไหมคะถ่ายรูปเนี่ย
ไม่มีค่ะถ่ายฟรีตลอดทริปนะคะ ขอแค่รีบตากล้องนิดนึงตากล้องมีคนเดียวเนาะเหนื่อย มีอีกไหมเอ่ยเรื่องไหนค่ะ โอเคค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราจะส่งต่อให้พี่จอยนะคะพี่จอยเชิญค่ะ
ค่ะหมู่บ้านคาริบาก้านะคะ คือจะมีอากาศที่หนาวจัด มีอุณหภูมิติดลบ 20 องศาเลยค่ะ เป็น ที่ที่หนาวนานกว่า 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็มี
หนาวมากเลยตรงนั้นอะ
อากาศร้อนแบบน้อยมากค่ะ
เลื่อนหน่อยอีก
ค่ะ หน้าสัตว์หน้าสัตว์
ขายตัวนานขายตัวนานเอาใหม่
หน้าสัตว์ดี หน้าสัตว์ดี
โอเคค่ะ
แล้วสัตว์ที่เราจะเจอในทัวร์นะคะ สุนัขจิ้งจอกค่ะ
นี่สุนัขจิ้งจอก
ในหนังเลยมันเหมือนในหนังเลยเนาะ
เหมือนค่ะเหมือน
กวางคาริบูนะคะ
เขาใหญ่มากเขาใหญ่มาก
นี่เขาน้องก็สวยนะคะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ signature มากที่ต้องมีที่มีหิมะนะคะ กวางเรนเดียร์ค่ะ
กวางเรนเดียร์ค่ะ
กวางเรนเดียร์ค่ะทุกคนรู้จักกวางเรนเดียร์ไหมคะ ถ้าไม่รู้จักก็ไปสัมผัสที่รัสเซียกับเรานะคะน้องมีเนาะ
มากับเราค่ะ
ใครชอบแบบน่ารักน่ารักนะคะ กระต่ายอาร์กติกได้ค่ะ
คิ้วมากอ่ะ
นี่นะคะคือนกทามิแกนนะคะ
สมิแกนนะคะไม่ใช่นกกระทาปิ้งอยู่บ้านเราไม่ใช่นะคะ
นกเขาแมวค่ะ เราไปดูพืชกันนะคะ ถึงว่าเราเป็นเมืองหนาวนะคะ แต่เราก็ยังมีพืชให้พบกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีน้อยแต่มีน้ำเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มีต้นมอสนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นกกเนาะโอเคค่ะเลื่อนให้หน่อยค่ะ อันนี้ต้นอะไรคะพี่จอย
ไลเคนนะคะ
อันนี้จะเป็นหญ้าเสงเนาะซึ่งน้องจะเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย
และนี่นะคะคือต้นสนเมืองหนาวต้องมีแน่นอนค่ะ
ต้องมีต้นสนนะคะ
บรรยากาศแล้วพวกสัตว์หรือว่าพวกพืชที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็น ที่อยู่ในเขตที่อยู่ในไบโอมทุนดราทั้งหมดนะคะ แล้วทำไมสัตว์ กับพืชถึงที่อยู่ในเขตหนาวทำไมถึงอยู่ได คะพี่โก้
เพราะว่า ถ้าเป็นสัตว์นี้ก็ต้องมีขนสีขาวเพราะว่าขนสีขาวนั้นสะท้อนแสงได้ดีและช่วยกักเก็บรักษาอุณหภูมิไว้
จริงเหรอคะพี่โก้ ไหนพี่โก้หนูอยากรู้จริงๆพี่โก้ลองพูดให้หนูฟังหน่อยหนูขายทัวร์หนูก็ไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนี้หรอกพี่
ก็เพราะว่าอย่างเช่นเป็นหมีขั้วโลกใช่ไหมครับหมีขั้วโลกจะเป็นสีขาวใช่ไหม
อืม
แล้วมีที่มีขนสีขาวเนี่ยจะทำให้สะท้อนแสงได้ดีแล้วก็กักเก็บอุณหภูมิร่างกายได้ดีครับในเวลาที่ว่าไม่ได้ล่าหรือไม่ได้ทำอะไรจะเคลื่อนที่ช้าๆเพื่อกักเก็บอุณหภูมิของร่างกายครับ
อ๋อค่ะ
มีขนใหญ่ขนปุยเนาะ
คนปุยเขาเป็นสัตว์เมืองหนาวไง
ใช่ใช่
เมืองหนาว
แม่ เขาต้อง
แล้วพืชนะคะ จะมีลำต้นที่หนานะคะ แล้วก็จะมีใบที่เล็กค่ะ เพื่อลดการสัมผัสกับอากาศที่หนาวจัดค่ะ แล้ววันสุดท้ายนะคะ เราจะไป
นี่
ขี่กวางลากเลื่อนกันนะคะ
แหละ กวางอะไรนี่เรนเดียร์นะจ๊ะ อันนี้จะบอกว่าทำทัวร์มากกว่า5 ปีกลัวลูกค้าไม่เชื่อว่าลูกค้าอะไรนะพี่อะไรนะคะคุณน้อง กลัวโกงเหรอกลัวโกงเราจะมาโกงอะไรคะเรามีคนพาทัวร์อยู่แล้วอ่ะพี่คิมเลื่อนให้นิดนึงค่ะเลื่อนให้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นไปนั่งลากเลื่อนมาแล้วนะคะลากเลื่อนมาแล้วอ่ะข้างๆหน่อยอันนี้ก็พี่จอยไปถ่ายดูแสงเหนือเนาะโอเคอ่ะเลื่อนให้นิดนึงอันนี้ก็จะเป็นไปด้วยกันโอเคอ่ะเลื่อนให้หน่อยพี่ เลื่อนให้หน่อยจ้าหมดยังเอ่ยอ่ะเลื่อนอีกนิดนึงอ่ะเนาะค่ะไม่เป็นไรภาพมันมีเยอะน้องๆก็ต้องรอคอยถ้าอยากดูเพราะว่าเคยมีแบบยกกันไปเยอะมากเลยนะแต่ว่าแบบว่าพี่ก็
ต้องรอหน่อยเนาะ
เก็บภาพได้นิดหน่อยนะคะ
ตากล้องมีคนเดียว
รอน้องนิดนึงนะ ได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปอีกข้างหน้าค่ะ เป็นภาพสวีทคู่ เป็นภาพสวีทคู่เนาะทุกคนมีอยู่แล้วนะคะเลื่อนให้อีกนิดนึงเลื่อนอีกนิดนึง spoil อะไรอย่างเงี้ย เลื่อนให้หน่อยค่ะพี่ รอนิดนึงนะภาพจะช้าหน่อยเพราะว่าแบบประสบการณ์จริงเพราะเราเข้าใจทุกคนจะโดนโกงเราอยากให้เขาได้ดูภาพจริงๆอะนะ อันนี้ก็จะเป็นขอแต่งงานก็จะมีแบบนี้นะคะแต่งงานนะแต่งงานก็จะมีเหมือนกัน พี่คิมหมดยังคะ ไม่มาอันนี้รอนิดนึงรอนิดนึงรอนิดนึงเนาะ
ใจเย็นๆนะทุกคนภาพเยอะมาก
ใจเย็นๆใจเย็นๆภาพเยอะมากเน็ตช้าด้วยไหมเอ่ย รออายแอบเขินอยู่เอาจริงก็ไม่อยากให้ดูนะเพราะว่าเป็นภาพส่วนตัวแต่ก็แบบกลัวน้องๆโดนโกงอะไรอย่างงี้เพราะว่า รักในอาชีพนะ เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปโกงเอาเงินเขามั่วซั่วเหมือนในข่าวไม่เอานะไม่อยากไปคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยไม่ชอบแกถามจี้ เออ ภาพช้าแม่
ไม่โหลดอ่ะ
ไม่โหลดเหรอ อุ้ยหน่อยเดี๋ยวส่งให้ในไลน์ได้ไหม add ไลน์ไปเที่ยวด้วยกันดิเดี๋ยวส่งให้เลย add ไลน์ไปเที่ยวด้วยกันดิ
อยากดูรูปก็ต้องไปกับเรา
ใช่อยากดูรูปก็ต้องไปกับเรานะคะ ไหนพี่คิมมันได้ไหม
ไม่โหลดตอบไม่ได้
อ้าวไม่ใช่เน็ตตัวเองนะ
แล้วจะเปลี่ยนเน็ตก็ไม่ได้นะเปลี่ยนเน็ตก็จะ
เปลี่ยนเน็ตก็จะหายเหรอคะ
เสียบมา มันก็จะอ๋อมันเสียบอยู่เนาะถ้าเปลี่ยนเน็ตได้อยู่
เปลี่ยนเน็ตได้
เปลี่ยนเน็ตได้เพราะมันเสียบอยู่ลูกมันไม่ได้ใช้ สะท้อนหน้าจอ
ไม่สนไม่ใคร
ทำไมอ่ะ
พี่
อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย แถวที่สามมันตลกมากเลยเหรอ
น้องช้า
หรอเดี๋ยวเตรียมก่อนเดี๋ยวเตรียมก่อน
ไม่มาเลยอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะเรารอได้ค่ะเพราะว่าเราเป็นขายทัวร์วันสุดท้ายของวันนี้นะคะเรารอได้
นี่กูเปิดรอแล้วนะเนี่ย นี่จะตั้งวิดีโอถ่ายรอ
ช้ามาก
ตัดมาซะเยอะเลยตัดมาซะเยอะเลย
เออตัดมาแบบว่าเอารูปมาเยอะ
ไม่ตัดไม่ตัดไม่
เอารูปมาเยอะ
ถ่ายรูปเอาเป็นคนรูปมาเยอะมาก
ขำหน้าตัวเองที่ จอยดูจอยดูจอยดู
โอ้ย
หรือเป็นเพราะอะไรวะ
เข้าแล้วออกใหม่
กินแล้วเข้าแล้วออกใหม่นะคะเอ้ยเข้าออกแล้วเข้าใหม่เข้าแล้วออก
ทำไมอ่ะ
นิดนึง นิดนึงนิดนึง นิดนึง ใจเย็นๆพี่ชายในเจลใจเย็นนะ
ลูกอยู่ใสลูกอยู่สา
เอามาค่ะมา อันนี้จะเป็นอันนี้พี่ศักดาเขาจะตอนนั้นเขาลองไปเที่ยวที่รัสเซียกับเราก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หมาน้องมีหมานะน่ารักมีหมานะ มีหมา นี่อันนี้ก็จะเป็นพี่ศักดาไปเหมือนกัน อันนี้พี่โก้ไปกับข้าวเหนียวเองนะพี่โก้ไปกับข้าวเหนียวอ่ะ
รักเนาะ
อันนี้เหมือนได้ค่ะอันนี้เหมือนได้ข่าวว่าสีฟ้าเขาชนะเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ชนะสแตนก็เลยฉลองไปทั้งห้องเลย ก็เลยฉลองไปทั้งห้องเลย อันนี้ก็เลยแบบว่าขออนุญาตถ่ายภาพเขามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยอมไม่ถ่ายนะคะโอเคเลื่อนให้หน่อยแม่อย่า
ทุกคนดูไม่ หนาวเลยค่ะ
โอเค เขาสู้ค่ะ เพราะว่าเขารักในศักดิ์ศรีสีฟ้าไงเขาใส่เสื้อสตาฟไปถ่าย อันนี้ก็คือเตือนลูกค้าแล้วว่าแบบลูกค้าข้างนอกหนาวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันติดค่ะรักในสีฟ้ามากก็เลยไปเลยค่ะ ก็เลยแบบว่า โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทางทัวร์ของเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ออร่าทิพย์สวัสดีค่ะ
คำถามค่ะยืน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 